สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันวันเสาร์ มื้อนี้วันหยุดพี่น้องจ้า แม่ใหญ่จอยจัดเมนูเด็ดๆ คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ตำปูม้า แทนแทน <laughs> เล่นม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ตำปูม้าสดๆ พี่น้องจ้า เดี๋ยวบีบให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ บีบเนื้อให้เบิ่งนี่ สดเนื้อใสเลยพี่น้องจ้า กินกับนี่หมูปิ้ง เอาพี่น้อง ไผมาลักกัดหมูปิ้งข่อยพี่น้อง มึงแน่ข่อย โอ้ย ข่อยกัดเอง <laughs> ข่อยหิว กินกับขนมจีนพี่น้องจ้า ผักกรอบๆ จ้าพี่น้องจ้า ผักกาดขาว แม่นบ่ เขาเอิ้นผักกาดขาวเนาะ กินเป็นอย่างเดียว เอิ้นซื่อกับผิดกะถืก มาเด้อพี่น้อง จะแม่นเว้ามากเพิ่น พี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่จอยนี่ มีข้าวเหนียวมาด้วยนะจ๊ะ มีข้าวเหนียวมาด้วยจ้า กินนำกันเลยพี่น้อง คำแรกแหกหมาน คำแรกแหกหมานก่อนเลย ใส่ไหลบัวนำ แล้วก็ใส่ก้านคะน้านำ แล้วก็โฮยเม็ดกระถินพร้อมพี่น้อง แซ่บ แซ่บเบอร์วังอีกแล้วพี่น้อง กัดหมูใส่ สุดยอดพี่น้อง กินปู ปูสดๆ ตัวใหญ่คักปูพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สดๆ ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวปุ้นใส่ ข้าวปุ้นใส่ โอ้ คือคำใหญ่แท้พี่น้องที่นี่ คำใหญ่แฮงคำนี่ โอ้ แม่ใหญ่จอยสิกินได้บ่ <laughs> กินได้คือเก่า ผลของการกินข้าวเหนียวพี่น้อง กินข้าวเหนียวจับกระดาษบ่ได้เลย น้ำราดเข้าไป อย่าซดน้ำหลายเนาะพี่น้อง อย่าซดน้ำหลาย แต่เจ้าของก็ซดเอา ซดเอา เพราะว่าถ้าเฮากินน้ำหลายๆ มันจะซดน้ำส้มตำเยอะๆ มันสิพรวนน้ำพี่น้องเพิ่นว่า พรวนน้ำ ภาษาอีสาน พรวนน้ำ ภาษาอีสาน หมายความว่า ก็คือแบบจะทำให้หิวน้ำบ่อย จะแบบอะไรพวกเนี้ย แซ่บแฮง ใส่กระดาษเปลืองคักแม่ใหญ่จอย สดๆ ขออนุญาตใส่มือ คำบักใหญ่ อื้อหือ อันนี้หมูยอ เพิ่นซื้อมาให้ ไว้กินแก้เผ็ดเพิ่นว่า เวลาเผ็ดมันซ่อยได้ <laughs> แซ่บเวอร์ แม่จอยหาซาวกินอันนั้น เม็ดกระถิน มากินไหมพี่น้อง ชอบกินเม็ดกระถิน เรียบร้อยมือ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดแห่งความแซ่บเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า แม่ใหญ่จอยฝากคือเก่าแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับช่องน้อยๆนี่เด้อ แน่เด้อจ้าเด้อ ทำมาด้วยความตั้งอกตั้งใจทุกคลิปพี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า